ต้องการกำลังเสริม
มาวันนี้เจมส์ก็จะมาเล่น ลูกกับไอเทมใหม่นะ
My orders are absolute.
ซึ่งแบบ god เลยอะ มันดีมากเลยครับผมสำหรับลูกไอเทมใหม่
ศัตรูหายไปแล้ว
Honestly, I just want to take it easy.
ลูกที่ใส่น่าจะเป็น เจาะร้อยครับผม โหนี่เล่นแรงจัดเลยเนี่ย รู้มันเล่นได้สองสายคือสายยิงไวกับเจาะเจาะร้อย
What even is your end game, Gilder?
อันนี้ที่เจมไม่ออกโซลิเวอร์เพราะว่าเจมอยากได้นี่ครับผมอยากได้ดูดเลือดมันมันได้ไม่ต้องกลับบ้านนะ ออกรองเท้าตีไว้ได้เลยพอรู้มี ulti ที่การซีซี
First blood! Enemy double kill!
เวเลสป่าไวจัด
An enemy has been defeated.
Come on, laugh a little.
ก็เล่น ไม่เห็นจริงๆเหรอวิ่งขึ้นมาตรงกลาง
An ally has been defeated.
สวย
I need reinforcements. Come and get some. I could use some R and R.
อันนี้เราเปิดได้เลยนะ คือยังไงก็ได้บัฟอะ
Absolute.
An ally has been defeated.
ถอย
Honestly,
ต้องการกำลังเสริม
I just want to take it easy.
โหสวยจัด
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
มึงอย่าซ่า หูคิดจะซ่าอย่าคิดซ่ากับลูก
Double kill.
คือลูกพอเราโดนซีซีอ่ะเรากดเรากดได้เลยนะกดแบบการซีซีไปก่อนเลยอ่ะแล้วเราจะได้ยิงถ้าเรายิงได้เรื่อยๆเกาะจะขึ้นเรื่อยๆจะเล่นสายโซลิเวอร์ก็ได้จะบาง เจมชอบออกธนูแล้วที่เหลือออก damage หมดเลย ถ้าเรายิงไวมันก็ได้ damage เจมจะออก item ชิ้นใหม่ชิ้นแรกเลยนะ item ใหม่ชิ้นแรกอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าได้คือโหด เพราะรู้มันต้องการยิงไวอยู่แล้วอะ จริงๆเราเล่นโซลิเวอร์ก็ได้นะแล้วออกไอเทมใหม่ชิ้นแรกอะ อันนี้อ่าคือถ้าเราไม่มี ulti เจมไม่อยากเล่นนะ โอ้โหมาดีก็มาดีก็มาดีอูคูกอะรู้จักก็มาดีอูมาทุกคน
An ally has been defeated. Ultimate. Onslaught.
และกูเป็นอมตะกูเป็นกอดเทียรู้จักบอ
An ally has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated.
มึงก่อนเลยละกัน
Double kill.
เป้าหมายเป้าหมายผมชัดเจน
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
คือจริงเจมจะยิงแวนก่อนก็ได้แล้วค่อยวิ่งมายิงกาลีแต่กลัวกาลีมันหนีได้เจมก็เลยเอามันก่อนเลย
Ho ho!
Your team has destroyed a tower.
Charge! I need reinforcements. Come and get some! Come on, laugh a little.
คือเมื่อกี้อยากสู้นะแต่
Your team has destroyed a tower.
ไม่มี ulti ถ้ามี ulti เจมสู้แล้ว ไหวๆเลยอะ
Oh!
เฮ้ยเจมว่ามันเอามังกรอยู่แน่เลยเฮเลสอะ โอ้โหนิดเดียวอุ้ย โอ้นี่เป็นใครเนี่ย โอ้โหสามดอก และคิดสภาพเดี๋ยวรอเจมได้นี่ก่อนได้โอมิอาร์ม
I need reinforcements.
เฮียแรงจัด สามที โหแล้วเวเลสออกบางด้วยหวัดกล่อม จริงๆอย่าให้ไอ้นี่ล็อกเราได้นะโอเมน
Honestly, I just want to take it easy.
An enemy has been
โอ้มันบัง โอ้
double kill.
เชี่ย ไม่ถึงกาลีเดี๋ยว กาลีกูไม่เอามึงมึงก็ลาได้ดิชอบเจมชอบนะคนรักเพื่อนนะ มึงโดนกูเซิงแน่เด็กเวน เจอแน่มึงโดนกูแน่แค่นั้น
Your team has destroyed a tower.
อุตส่าห์ปล่อยให้แบบได้โลดแล่นเดี๋ยวมึงไม่ได้โลดแล่นนะรอบนี้เจมจะเล็งไว้คนเดียวเลย อันนี้ฟาร์มไม่ได้โออ่าโอมิอาร์มก่อนนะถ้าได้โอมิอาร์มคือสะดุ้งอ่ะ เมื่อกี้โหทีเดียวเองเจมนึกว่าแวนตายเจมเลยปล่อย โดนไอ้ปัดของไอ้นี่ด้วย ปัดของลิกเตอร์ด้วยตีไม่ได้ เอาละพร้อมละเหลือแค่ดาบสองร้อยถ้าได้ดาบสองร้อยอันคือแบบจุ้งอ่ะอุ้ย ใส่กันเนาะตรงนั้นใส่กันเนาะ ทีเดียว
Legendary! Double kill! Triple kill! An enemy has been defeated!
โอ้โหเชี่ยโดนหลอก เฮ้ยฟอร์เรนมึงไม่เอาด้วยเหรอมันไม่
Kill!
ฟอร์เรนมึงไม่เอาเลยเหรอเพื่อนฟอร์เรนมันน่ามาปิดน่าจะมาอะไรอ่ะโอ้โห
Destroyed a tower!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกาลีอีกแล้ว โอ้เจมโดนล็อกถ้าเจมไม่โดนล็อกจบเลย ulti หมดพอดีเหรอน่าจะ ulti หมดพอดีล็อกสวนโดนป้อมยิงเยอะด้วยอืมโดนป้อมยิงห้าพัน
skill ยังไม่พร้อม
ฟอร์เรนมึงเข้ามาลำในป้อมไม่ได้โอ้โหสิบเก้าตัวดูฟอร์เรนดี ศูนย์สองศูนย์เอ้ยแล้วมึงออกเกาะไฟด้วยเหรอเพื่อน
รอก่อน
ตอนนี้เหมือนเล่นคนเดียวแล้วตรงๆปะไอ้นี่เล่นดีมีนะกับ เอ่อตูเลน แครี่ออกดาบไฟฟ้าด้วยเหรอว่าลาวิล โอ้ ออกทารอนไม่คุ้มกว่าเหรอวะเพื่อนพอเราโดนดักงัด เดี๋ยวมันต้องมีคนมาเคลียร์ล่าง
I just want to take it easy.
ห้าวนะอยากจะเล่นเหรอ เห็นป่ะเจมยิงแป๊บเดียวล่วงเลยอะ ปัญหาคือตอนนี้มันเป็นทางด้านของ เอ่อกาลีอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คือกาลีมันทำให้เราเล่นยากคือขึ้นบ้านก็ยากอะไรก็ยากอะ โอ้ย
ตีป้อมศัตรูเลย
Your team Destroyed a tower.
I need reinforcements.
เจมกลัวโดนแวนด้วยแวนมันออกแรงอ่ะ คือโดนแวนนัดเดียวเคียวโปเต้เลยอ่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เจมต้องโดนชุดเดียวเราไม่หายอ่ะ
Hold the line!
เช็คพุ่มให้หมดโอเค
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เนี่ยเฮ้ยฟอร์เรนมึงไม่ทำคลิปล่างอ่ะเพื่อนมึงไม่เอาเฮียอะไรเลยเหรอฟอร์เรน
Prepare for the final battle.
โอ้ปวดหัวเปิดแม่งเลยแล้วกัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้ คลิปแรกมึงยังไม่ทำอีกเหรอไอเลนโอ้ดูไอเลนดิทุกคน เฮ้ยเฮียไม่เอาเลยเหรอเพื่อน ดูไอฟอร์เรนดิ
โจมตี
น่าจะจบนะ
กาลี
เดี๋ยวรอมังกรมาน่าจะกันไม่ได้
I need reinforcements.
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
I could use some R and R.
จบไม่ได้อีกโอ้ คือป้อมมันยิงเจมอะ ทำไมเจมทำไมป้อมยิงเจมวะน่าจะเข้าไวไป
I need reinforcements. Ho ho!
โอ้ยกูปวดหัว
Your tower has been destroyed.
คือเมื่อกี้เรา fight สี่ห้า สกอร์ยี่สิบเก้าฟอร์เรนมีส่วนร่วมสี่ และเดี๋ยวนะลาวิลมันแทงเป็นทุ่งมึงไม่ออกเจาะเกาะเฮ้ย
Enemy has been defeated.
เฮียกูเล่นคนเดียวปะเนี่ยตอนนี้คือที่เจมเห็นเล่นดีมีสามคนมีนะตูเลนแล้วก็เจม ที่เห็นเล่นกันนะ ลาวิลมึงไม่ออกเจาะเกาะโอ้โห มึงไปดูใครมาเนี่ยเฮียดูบ้างนะคลิปแบบว่าคนสอนลงคนสอนเล่นอะไรพวกเนี้ย
Reinforcements. Come and get some!
ดูยีเคเฉิดจังหวะเฉิดเหรอ
Ultimate. Legendary! Your team has
จังหวะเฉิดจังหวะเฉิด
tower. An ally has been defeated. Double kill!
โอ้ตัวเดียวกาลี เอ้ฟอร์เรนฟอร์เรนออกของฮาเกินมึงออกเกาะไฟถ้าไม่มีใครยืนสู้กับมึงมันก็เหมือนฟรีปะ เนี่ยจะไม่ให้เจมด่าพวกมันได้ไงวะดูมันเล่นกันดิ โอ้ แล้วฟอร์เรนมึงไม่ออกแบบฟอร์สเคปแทนวะมึงจะได้แบบตามได้อะไรพวกเนี้ย คืออะไรไม่เข้าใจ กูเล่นกันอยู่สามคนมีนะเล่นดีตูเลนเล่นก็ดีอยู่แต่ตายเยอะไปหน่อยแบบว่าพลาดตายเยอะ จะไม่ให้เจมบ่นคนอื่นได้ไงไอ้ที่เล่นเหมือนเล่นคนเดียวอ่ะ โอ้โห ก็ประมาณนี้สำหรับลูกกับไอเทมใหม่คือหือพวกแบบว่าตัวแทงนี่โดนแบบร้องอ่ะร้องห่มร้องไห้อ่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยเอ้ยเพิ่งเห็นกาลีตายสองตัว กาลีตายสองตัวน่าจะเป็นเจมฆ่าคนเดียวเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ